มือปราบมหาอุตม์ตอนที่1ผู้กองกระทิง นักเลงในคราบตำรวจ ตัดสินใจย้ายไปประจำที่เขาสมิง เพื่อเป้าหมายบางอย่าง แต่ยังไม่ทันได้รายงานตัว ก็ต้องมีเหตุปะทะกับนักเลงเจ้าถิ่นกลางสถานีรถไฟ ในขณะเดียวกัน เสือผาด โจรน้ำดี เป็นที่รักเคารพของชาวบ้าน พาพวกบุกปล้นเสี่ยบรรลือ ผู้มีอิทธิพลคนสนิทของเฮียหาญ เศรษฐีผู้มีอำนาจและต้องการเป็นใหญ่ที่สุดในเขาสมิง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเสือผาดยังมีตัวตนอีกชื่อว่ากล้า เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาไร้ที่มา ทำหน้าที่รับจ้างทำงานทั่วไปในบาร์บุญนำ แตกต่างจากชีวิตที่ซุ้มโจร ซึ่งมีลุงสิงห์ ลุงตาบอด ศัตรูที่เฮียหาญหรืออดีตเสือหาญเคยต่อสู้อย่างดุเดือด เป็นอาจารย์สอนวิชาจนกล้ากลายเป็นเสือผาดที่ชาวบ้านยกย่อง รวมถึงมีจันทราน้องสาวคนสนิทที่คอยดูแลและแอบคิดเกินพี่ชายอยู่เคียงข้างมาตั้งแต่เด็ก ส่วนผู้กองกระทิง หลังจากต่อสู้กับนักเลงจนเป็นที่เลื่องลือถึงความเก่ง ขณะเดินตรวจพื้นที่ได้เจอและช่วยเหลือบุหลัน นักร้องสาวสวยในบาร์บุญนำ ที่มีเบื้องหลังน่าสงสาร เพราะปริกแม่ของเธอยอมเป็นเมียน้อยของเฮียหาน ศัตรูที่บุหลันจำฝังใจไม่มีวันลืม เช่นเดียวกับกล้าที่ครอบครัวต้องพังพินาศเพราะฝีมือของเฮียหาน มือปราบมหาอุตม์ตอนที่2จันทรามาขายของที่ตลาด แอบได้ยินเรื่องที่ไม้และผู้กองกระทิงชอบบุหลัน จันทราสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ไม้หรือที่ทุกคนในบาร์บุญนำรู้จักในชื่อว่ากล้า แสดงอาการอย่างชัดเจนว่าเป็นห่วงเมื่อเห็นบุหลันมาทำงานพร้อมบาดแผลที่มือ แต่บุหลันปิดปากเงียบไม่ยอมพูดอะไร มีเพียงท่าทางผิดแปลกที่ทำให้กล้านึกหวั่นใจ ต้องคอยประกบบุหลันไม่ให้หลุดรอดสายตา ทำให้ผู้กองกระทิงที่แอบชอบบุหลันเหมือนกัน เริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ระหว่างบุหลันกับกล้า เมื่อเห็นทั้งคู่สนิทสนมไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ระหว่างที่ผู้กองกระทิงเริ่มออกสำรวจพื้นที่ เกิดเหตุต่อสู้กับโจรหน้ากากแดงที่มีอีกชื่อว่าเสือก้อน ลูกน้องคนสนิทของเฮียหาน ผู้มีอิทธิพลที่สุดในเขาสมิง จ่าแดงพยายามเกลี้ยกล่อมกระทิงให้ถอยห่างจากพวกของเฮียหาน จะได้ไม่เดือดร้อนถึงชีวิต ส่วนเฮียหานรู้เรื่องที่ผู้กองคนใหม่มีคาถาอาคม เลยสั่งให้ผู้กำกับทวี ตำรวจที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ จับตาดูกระทิงให้ดีเป็นพิเศษ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่3 บุหลันวางแผนรับมือโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หลังจากแน่ใจว่าเฮียหานจะส่งตัวเองไปเป็นเมียเสี่ยกิจในอีกไม่กี่วัน ปริก รู้ดีว่าลูกสาวไม่เต็มใจ แต่ก็ไร้หนทางช่วยเหลือ ตรงข้ามกับแย้ม เมียของเฮียหานที่เห็นดีเห็นงามกับสามี เลยหาเรื่องเยาะเย้ยบุหลันเพื่อความสะใจ ส่วนผู้กองกระทิงกับกล้า ต่างฝ่ายต่างเตรียมหาวิธีช่วยบุหลันให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของเสี่ยกิจ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 4 บุหลันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม้แต่ที่บาร์บุญนำก็ไม่ได้มาทำงาน ทำให้ลุงบุญนำต้องขาดนักร้อง เฮียหานโกรธมาก ออกตามล่าตัวบุหลัน ส่วนผู้กองกระทิงต้องการล้มเสี่ยกิจ เพราะสืบรู้เรื่องธุรกิจดำมืดที่เกี่ยวกับคดีใหญ่ของเขาสมิง ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีตำรวจคนไหนกล้าแตะต้อง โดยเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตราย จนได้พบกับเสือผาดโดยบังเอิญ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 5 เสือผาดตัดสินใจตามสืบเรื่องเจ้าของเหมืองแร่ที่รับซื้อเด็กต่อจากเสี่ยกิจ เลยขอให้จันทราช่วยปลอมเป็นเมียเพื่อเข้าไปหาความจริงที่โรงแรม บุหลันใช้เวลาช่วงกลางคืนแอบไปพบเสือผาดเพื่อบอกข้อมูลบางอย่าง แมรี่ มาดามเจ้าของเหมืองแร่ หุ้นส่วนของเสี่ยกิจ ส่งนักเลงไปถล่มโรงพักผู้กองกระทิง เกิดการต่อสู้กันดุเดือด บุหลันเห็นบาดแผลของกระทิง รู้สึกเป็นห่วงมาก รีบเอายารักษา นับวันความรู้สึกของบุหลันที่มีต่อกระทิงยิ่งผูกพัน ในขณะที่เสือผาดซึ่งแอบรักและคอยดูแลเธอห่างๆ ค่อยๆไกลจากหัวใจไปเรื่อยๆ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 6 เสือก้อนบุกโรงพักชิงตัวเสี่ยกิจ และแมรี่ ตามคำสั่งเฮียหาน ด้านผู้กองกระทิงรีบออกตามจับ โดยมีผู้การสมศักดิ์พ่อของกระทิงตำรวจยศใหญ่จากพระนครมาช่วยเรื่องคดีนี้อีกแรง เสือผาดแฝงตัวมาเพื่อต่อว่ากระทิงที่ปล่อยให้นักโทษหนีไปได้ เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมา แต่ก็ช่วยเหลือกันเพราะอยากให้เขาสมิงดีขึ้น ผู้การสมศักดิ์ได้คุยกับบุหลัน เลยได้ถามไถ่ถึงครอบครัวของบุหลัน พอสมศักดิ์เองก็กว้างขวางที่เขาสมิงมาก่อน แต่บุหลันก็ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับใคร ผู้กำกับทวีรายงานเรื่องที่ผู้การสมศักดิ์กลับมาเขาสมิง แถมยังเป็นพ่อลูกกับผู้กองกระทิง เฮียหานสั่งให้ทวีจับตาดู ส่วนเสือก้อนก็มีท่าทีแปลกๆทันทีที่ได้ยินเรื่องการมาของสมศักดิ์ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 7 เสี่ยกิจและเมรี่หนีออกมาได้สำเร็จตามแผนของเฮียหานที่ใช้เจ๋งโจทก์เก่าของผู้กองกระทิงมาทวงเวลา กระทิงกลับมาพร้อมบาดแผลให้บุหลันทำแผล ทั้งสองดูมีความสุขโดยที่เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของเสือผาด บุหลันมั่นใจว่าผู้กองกระทิงคือสันติเพื่อนในวัยเด็ก และเริ่มจับพิรุธได้หลายอย่างที่บ่งบอกว่ากล้าอาจจะเป็นคนเดียวกับเสือผาด ยังไม่ยอมแพ้เรื่องเสือผาดแม้จะรู้ว่าเป็นได้แค่น้องสาว ลุงสิงห์รู้สึกแปลกใจที่เฮียหานรู้การเคลื่อนไหวและหนีรอดได้ตลอด ทำให้สงสัยว่าในซุ้มโจรตอนนี้ต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 8 เฮียหานพาปริกไปกรุงเทพทำให้ปริกได้เจอกับผู้การสมศักดิ์เพื่อนในอดีตที่เธอไม่อยากเจอ สมศักดิ์ไม่พอใจปริกที่หักหลังกำนันทรงและไปคบกับเฮียหาน ปริกไม่สนใจเพราะเธอทำทุกอย่างเพื่อปกป้องบุหลัน หรือกำไรลูกสาวคนเดียว ผู้กองกระทิงพาบุหลันมากรุงเทพด้วย เพราะสงสัยการมากรุงเทพของเฮียหาน ด้านลุงสิงห์และเสือผาดได้ข้อมูลเรื่องเสี่ยกิจกับเมรี่เลยปลอมตัวพร้อมจันทราไปตามสืบ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 9 ผู้กองกระทิงพาบุหลันไปกินข้าวนอกบ้านที่บาร์บุญนำ เพราะตั้งใจให้กล้าเห็นบุหลันได้โอกาสบอกเรื่องที่ซ่อนของเสี่ยกิจและเมรี่ ให้กล้ารู้เพื่อให้เสือผาดช่วยผู้กองกระทิงอีกครั้ง แต่จันทราไม่เห็นด้วยที่เสือผาดร่วมมือกับตำรวจ กลัวจะเป็นแผนซ้อนแผน ส่วนเฮียหานตงออกคำสั่งให้เสือก้อนจัดการเสี่ยกิจกับเมรี่ ถ้าทั้งคู่เริ่มก่อปัญหาลุกลามมาถึงตัว แย้มได้ข่าวเรื่องที่อยู่ของบุหลัน เริ่มคิดแผนบางอย่างเพื่อกำจัดปริกให้พ้นทาง มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 10 ผู้กองกระทิงบุกบ้านเฮียหาน ทั้งที่ไม่มีหมายค้น ด้านลุงสิงห์เริ่มคิดหนักเรื่องที่เสือผาดยังมีวิชาอาคมสู้เฮียหานไม่ได้ เลยขอให้ลุงเพิ่มคอยช่วยเสือผาดอีกครั้ง บุหลันแอบปลอมตัวออกจากบ้านตอนกลางคืนอีกครั้ง เพื่อไปหาปริก เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 11 เสือผาดพาบุหลันมาอยู่ในซุ้มโจรเพื่อความปลอดภัย จันทราไม่พอใจเพราะที่ซุ้มโจรมีกฎห้ามคนนอกเข้ามา นอกจากเป็นคนในครอบครัว เสือผาดตัดสินใจขอบุหลันแต่งงาน ส่วนผู้กองกระทิงยอมอยู่ในคุกเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ เฮียหานมาที่สถานีตำรวจเพื่อต่อรองให้กระทิงออกไปจากเขาสมิงแลกกับการปล่อยตัว มือปราบมหาอุตตอนที่ 12 แย้มสงสัยว่าปริกจะเป็นสายให้ตำรวจ แต่ยังหาหลักฐานไม่ได้ ส่วนผู้การสมศักดิ์ ขอเบิกตัวผู้กองกระทิงไปที่เกิดเหตุ เพื่อพิสูจน์ความจริงคดีฆ่าสองผู้ต้องหา เสี่ยกิจกับเมรี่และตำรวจที่ตายในวันนั้น ที่ซุ้มโจรหลังจากเสือผาดประกาศแต่งงานกับบุหลันทำให้จันทราซึ่งหลงรักเสือผาดมาตลอด พยายามหาทางวิธีกำจัดบุหลันให้พ้นจากซุ้มโจร มือปราบมหาอุตตอนที่ 13 เสือผาด อาการปางตาย หลังจากทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล เพื่อช่วยชีวิตบุหลันทำให้เหล็กไหลย้ายมาอยู่ในร่างกาย ส่วนผู้กองกระทิงพยายามตามหาที่อยู่ของซุ้มโจร เพราะเป็นห่วงบุหลัน ในขณะที่เฮียหานรวมกำลังคนขุดหาเพชรหน้าทั้งที่เหมืองของแมรี่ โดยมีเป้าหมายหวัง กำจัดกระทิง เสือผาดให้ตายในคราวเดียว มือปราบมหาอุตตอนที่ 14 แย้มประกาศจะหย่ากับเฮียหาน เพราะทนไม่ไหวที่เห็นสามีสนใจแต่ปริก ส่วนผู้กองกระทิงกับเสือผาดสะกดรอยตามเฮียหานที่แอบมาขุดหาเพชรหน้าทั่งที่เหมือง เสือก้อนอยากฆ่าเสือผาดให้ตายคามือ หวังกำจัดเสี้ยนหนามที่คอยขัดขวางมานาน ผู้กองกระทิงตกเป็นผู้ต้องหาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แต่ติดคุกยังไม่พอ ชีวิตก็อาจจะรักษาเอาไว้ไม่ได้ มือปราบมหาอุตตอนที่ 15 หลังจากงานแต่งของเสือผาดและบุหลัน เพื่อให้บุหลันอยู่ในซุ้มโจรได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เช่นเดียวกับกระทิงที่ต้องสาบานตนเป็นพี่น้องกับเสือผาด โดยสละอาชีพตำรวจ และยอมเป็นโจรเพื่อช่วยกันสู้กับเฮียหานตามคำของลุงสิงห์ที่มั่นใจมากกว่า ถ้าทั้งสองร่วมมือกันจะสู้ชนะเฮียหานได้ แต่สิ่งที่ต้องทำเป็นการด่วนสุดคือ เอาว่านกลับคืนมาจากเฮียหาน พร้อมกับช่วยปริกแม่ของบุหลันออกมาด้วย มือปราบมหาอุตตอนที่ 16 เมื่อผู้กำกับทวีออกหมายจับตายกระทิงและเสือผาดพร้อมตั้งค่าหัวจันทรา โกรธบุหลันที่เป็นต้นเหตุทำให้ทุกคนในซุ้มโจรเดือดร้อน ส่วนปริกเจ็บหนักถูกทิ้งให้นอนรอความตายกลางถนน ในขณะที่เสือผาดเพิ่งรู้ความจริงว่าบุหลันคือกำไรเพื่อนสนิทในวัยเด็กที่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน ด้านเฮียหานวางหมาก หวังกำจัดทุกคน มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 18 หลังจากเสือก้อนรู้ที่ซ่อนของซุ้มโจรก็ยกพวกบุกมาพร้อมถล่มทันที กระทิงและเสือผาดร่วมมือกันต่อสู้ แต่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ทำให้คนในซุ้มโจรบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ลุงเพิ่มพ่อของจันทราถูกยิงบาดเจ็บสาหัส การสูญเสียผู้คนในซุ้มโจรทำให้บุหลันถูกจันทราตราหน้าว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ซุ้มโจรเกิดเรื่องร้าย มือปราบมหาอุตม์ตอนที่ 18 กระทิงโกรธแค้นที่เฮียหานฆ่าผู้การสมศักดิ์คนที่เลี้ยงดูมาจนเติบโตเสมือนพ่อแท้ๆ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียครั้งนี้เกินกว่าจะรับไหว เขายอมแลกชีวิตบุกเดี่ยวถึงบ้านเป้าหมาย เพื่อสะสางทุกความแค้นและกำจัดความชั่วร้ายให้หมดไปจากเขาสมิง พอเฮียหานรู้ว่าลุงสิงห์หรือเสือผาดที่ตนรู้จักจริงๆแล้วยังมีชีวิตอยู่ เลยรวมพลบุกถล่มหวังจัดการศัตรูคู่แค้นเก่า พร้อมกวาดล้างซุ้มโจรให้สิ้นซาก กล้าก็สู้กลับเพื่อทวงคืนความยุติธรรม